โอเคครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนั่นเองนะครับวันนี้ผมก็จะพามาดูแผนทีมของพี่เจนั่นเองนะครับนะทุกคนก็เป็นแผนสี่สามสามนั่นเองนะครับถือว่าเป็นกลางที่แน่นๆเลยนั่นเองนะครับนะทุกคนกลางแบบชิดๆแล้วก็เปิดโหม่งได้ด้วยนั่นเองนะครับใครที่ชอบแผนนี้นะก็ตามมาดูได้เลยดีกว่านะครับว่าจะเลือกยังไงนั่นเองนะครับนะทุกคนก็ก่อนอื่นนะครับกดมาตรงนี้เลยแล้วกันนะครับนะกดตามผมเลยนั่นเองนะครับกดมาตรงนี้นะครับปุ๊บอ่ากดมาแล้วนั่นเองนะครับแล้วก็กดตรงนี้เนาะ กดอันแรกนั่นเองนะครับนะทุกคนเลือกอันที่สี่นะทุกคนนะ แล้วก็เลือกอันที่ห้านะครับทุกคนก็นับเอานะอันที่ห้าปุ๊บนั่นเองนะครับแล้วนับตั้งแต่บนนะครับลงมาล่างเนาะก็จะอยู่ที่ทีมที่สิบนั่นเองนะครับก็สามารถเลือกทีมนี้ได้เลยนั่นเองนะครับนะทุกคน ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับก็ก็ถือว่าน่าจะโหดอยู่เนาะก็เดี๋ยวไปดูกันในเกมดีกว่านะครับว่าแผนนี้นะครับจะเล่นดีแค่ไหนนั่นเองนะครับนะทุกคน ผมจะลองใช้แผนทีมของพี่เจนะครับมาเล่นกับโหมด เอ ไอ โหมดนี้นั่นเองนะครับใครๆก็รู้นะครับว่าโหมดนี้แม่งเล่นโคตรยากเลยนั่นเองนะครับแล้วผมก็ผ่านมาจนได้นั่นเองนะครับผมก็จะนำแม็กซี่นะครับมาทำภารกิจด้วยนั่นเองนะครับก็ใช้แผนของพี่เจนั่นเองนะครับนะทุกคนก็เป็นสี่สามสามนั่นเองนะครับนะทุกคนเดี๋ยวไปดูกันในเกมดีกว่านะครับว่าจะเป็นยังไงนั่นเองนะครับนะทุกคน มาครับทุกคนอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับก็บอกเลยนะครับว่าแผนนี้แม่งยากสุดๆเลยนั่นเองนะครับนะใครๆก็รู้นะทุกคนว่าบอทมันโหดจริงๆครับทุกคนมันรู้เล่ห์เหลี่ยมมันสามารถเข้าได้ทุกซอกทุกมุมนะทุกคนก็ดูครับนะ ดูวิธีการเล่นของมันนะทุกคน ใครที่ไม่เทพจริงนะผ่านไม่ค่อยได้นะทุกคนเออโหมดนี้นะก็ต้องเห็นใจกันนะทุกคนเออ ผมก็อยากจะให้ทุกคนผ่านนะทุกคนแล้วก็ได้ทองด้วยนะใครที่ยิงได้หกลูกหรือยังไงไม่รู้ครับในโหมดนี้นะใช้แม็กซี่ยิงนะทุกคนมันก็จะได้ประมาณหกสิบทองนะทุกคนเออประมาณนั้นนะทุกคนยิงได้หกลูกเนาะ ก็ถ้าจำความไม่ผิดนะทุกคน ทุกคนก็ดูนะ เกือบแล้วเกือบแล้ว แม็กซี่ผมเกือบยิงได้แล้วทุกคนก็มันต้องใช้เทคนิคเล็กน้อยครับนะโหมดนี้เราอย่าไป เลี้ยงมันเยอะครับบอทมันดักทางเราได้ทุกคนเราสามารถแทงได้ก็แทงนะทุกคนนะโหมดนี้ผมก็ ผ่านอะไรมาเยอะนะทุกคนเออมันโหดจริงครับทุกคน แล้วผมก็ผ่านมาสดๆร้อนๆนะทุกคน ก็อยากให้ทุกคนลองเล่นดูนะครับโหมดนี้นะครับมันโหดนะทุกคนแล้วแผนพี่เจก็ผ่านได้ง่ายนะทุกคนอ่ะก็ลองไปเล่นดูนะครับใครที่เล่นหน้าคู่นะมาเล่นแผนนี้อาจจะงงๆหน่อยนั่นเองนะครับแผนนี้มันคล้ายๆแผนเปิดโหม่งนั่นเองนะครับนะเออแล้วก็กองกลางมันอาจจะแน่นๆนิดนึงนั่นเองนะครับ ก็ไม่ค่อยอยากจะพูดอะไรมากมายนะครับทุกคนก็ลองสังเกตเอาเองแล้วกันนะครับว่าแผนนี้เหมาะสำหรับท่านผู้ชมหรือเปล่าถ้าคิดว่าเหมาะก็เอาเลยครับนะทุกคนโอ้โหไม่ได้ทุกคน แย่ง ออกออกออกโอเคออก สวยจัดสวยจัดมา ทุ่มครับทุ่ม ไม่รู้นะครับว่าตานี้จะชนะบอทได้หรือเปล่าบางทีผมก็ไม่เคยชนะมันนะ เออผมก็ฟุกได้บางทีก็ฟุกได้บางทีก็ไม่ฟุกได้เนาะมันอยู่ที่ทีมของบอทด้วยนั่นเองนะครับว่าจะเจอตัวโหดหรือเปล่าเนาะ บางทีก็เจอแบบทีมที่โหดมากๆครับทุกคน ผมก็ไม่สามารถผ่านได้เนาะเพราะว่าตัวมันดีเนาะ แล้วบอทมันก็ยิ่งโหดด้วยแล้วตัวดีด้วยอะ แต่มันจะไปเหลืออะไรล่ะครับทุกคน อือหือวิ่งสวนกันไปสวนกันมา ให้ตายตีโอเคฟานได้จับบอลได้ครับทุกคน ฟานได้ร่างนี้ผมก็รีวิวไปแล้วนั่นเองนะครับใครที่แบบว่ายังไม่ได้ดูนะก็สามารถกดคลิปดูได้เลยนั่นเองนะครับ ผมไม่อยากกดลากแม็กซี่มาเยอะนั่นเองนะครับ ผมกลัวแม็กซี่มันหมดนะต้องให้มันเล่นครบเกมนะทุกคนผมก็อยากจะลองให้มันฟุกยิงได้เหมือนกันเนาะเพื่อจะได้ทองมาใช้ต่อยกันสักเล็กน้อยเนาะ ถ้าผมพูดอะไรติดขัดต้องขออภัยนะทุกคนเออก็ อาจจะแบบว่ามันคลิปมันนานเนาะทุกคนผมไม่รู้จะพูดอะไรนะผมก็พูดอะไรไปเรื่อยเนาะ ก็อย่าเพิ่งถือสากันนะใครได้วะนะ ผมทำออกแน่เลยตรงนี้เรียบร้อยครับ บอทไม่ได้เปิดมุมอีกแล้วเมื่อกี้ผมก็เกือบจะยิงบอทได้นะผมจะใช้แม็กซี่โมงสักหน่อย แต่แม่งมันติดอะไรสักอย่าง นี่ไม่ออกด้วยโอ้โหแล้วมันติดเราออกอีก มาถอยมาถอยมา ไม่ได้เปิดมุมอีกแล้วทุกคน เฮ้ยเก็บบอลไว้ลูกนั้นนะโอเค เดี๋ยวจะสับสน โอ้โหไม่ยอมเปิดไว้นะทุกคนดูดิ แม่งมันรอให้จอมืดก่อนนะ เร็ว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  อือหือโอเคปล่อยออก ไม่ออกด้วยทุกคน โอ้โหเวอร์เกินตีลังกายิง โอ้ถ้าเข้านะกูเสียหมาแน่นอนเลย <laughs> คลิปนี้เสียหมาแน่นอนครับทุกคนดูครับนะ อือหือ เฮียมันเตะตัวเราด้วยนะ แต่มันก็ไม่ได้ตั้งใจนะครับทุกคนนะ เดี๋ยว จบครึ่งนี้นะครับจะเปลี่ยนตัวสักหน่อยแล้วกันนะครับนะเอาจริงให้บอทมาดูสักหน่อยนะครับ เดี๋ยวเอาตัวเต็งๆมาเลยแล้วกัน ตัวนี้มันยังไม่ค่อยเต็งสักเท่าไหร่นะ ผมต้องเอาพวกซาลงซาร่ามาเล่นนะทุกคนเออมันจะเล่นเข้ามือกว่านี้นั่นเองนะครับ โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวออกนอกสนามได้ไงครับ โอ้ยโอ้ย เห็นไหมครับทุกคน บางทีผมก็เล่นแบบว่าเสียมากๆครับนะ กองหลังบางทีมันก็หลุดเลยนะเออผมไม่รู้เป็นที่แผนหรือเป็นที่ตัวหรือเป็นที่ผมนะ อันนี้ผมไม่อยากจะโทษใครนั่นเองนะครับนะ ก็อยากให้ทุกคนได้สังเกตนะทุกคนเออผมก็แค่มาแนะนำนะทุกคนว่าแผนนี้มันก็เล่นโอเคอยู่นั่นเองนะครับนะ ไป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  ลงมาลงมา อืมสวยจัดไป อยากให้แม็กซี่ยิงอะทุกคน ผมจะได้ทำภารกิจให้มันผ่านๆไปนะ ผมก็อยากได้ทองเหมือนกันนะทุกคน โอเคโหมันครองบอลโคตรดีครับ ขอเปลี่ยนตัวสักเล็กน้อยครับนะ เปลี่ยนเลยละกันนะครับนะทุกคน เออ เอาซาร่าลงด้วยเนาะ เปลี่ยนแม่งเกือบหมดอะทุกคน แต่ว่า ผมไม่สามารถจะเปลี่ยนกองหน้าได้นะทุกคน เออ ให้แม็กซี่มาเล่นไปนะทุกคน ก็เปลี่ยนนี้มานะทุกคน เออ ลืมชื่อว่ะ มา เออ เอ็มบัปเป้ เออ ผมลืมชื่อนะทุกคน <laughs> ลืมชื่อไปได้ยังไง ตัวยังดังนะทุกคน ก็มีเกือบทุกร่างนะครับ เอ็มบัปเป้นะทุกคน บางร่างก็ไม่ได้รีวิวนะทุกคน มันไม่ค่อยมีเวลาแล้วขี้ขี้เกียจด้วยนั่นเองนะครับนะ ก็ต้องขออภัยนะทุกคน ปึ๊บ ไอ้ อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้ไม่มีตัวเติมมาทุกคน เอากลางมันแน่นไม่ใช่เหรอวะ มันไปไหนหมดอะทุกคน โอ้บางทีมันก็โล่งไปนะ บางทีมันก็วิ่งแตกๆกันนะทุกคนนะ มันอาจจะแน่นในบางช่วงนะทุกคน เออ ก็จะประมาณนั้นนะ ทันหัวเอ็มบัปเป้ โอ้อะไร อืม มันอาจจะแบบว่า นานเกินไปหรือเปล่า หรือยังไง โอ้โห มันทำไมมันเปิดอย่างนั้นวะทุกคน แม่งไม่ได้โอกาสอะไรสักนิดเลยนะ เอ็มบัปเป้เปิดอย่างนั้น สวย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  ฟานได ฟานได โอ้โห ผมปล่อยหลุดได้ไงวะ โอ้ฟานไดเอ้ย อย่าทำให้เสียวอย่างนั้นนะ อืม ฟานไดมันก็ไม่สุดอยู่ดูดีนะทุกคน เออ มันเป็นร่างที่แบบว่า น่าจะแพงที่สุดแล้วเนาะ เออ แล้วก็ดีที่สุดนะ มันยังไม่ค่อยจะตอบโจทย์ผมสักเท่าไหร่นะ ฟานไดอะ โอเค โอ้โห ไม่ได้อะ แรงไปวะทุกคน หลอดม่วงนะ เสียดายนะ อุ้ยล้ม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  วิ่งลงเลยครับ ลงเลยครับ โอเค สวย โอ้โห เข้าทาง ไป โห คลิปนี้น่าจะเสมอหรือเปล่า เสมอก็มีต่อลูกโทษนะทุกคน <laughs> แต่ว่าถ้าต่อลูกโทษนะ ผมจะไม่ให้ให้ดูแล้วกันนะครับ เสียเวลาเกินไปเนาะ เรียบร้อย โอ้โห ดวงช่วยจัดจัดครับทุกคน อืม โดนเสาครับทุกคน อ่ะ ดูภาพช้า slow motion นะ ดูบอทมันยิงผมครับ อือหือ ดวงมันช่วยผมนะทุกคน เออ ไอ้ห่า โหแม่งเสียวจัดครับทุกคนบางทีแม่งรั่วเลยนะ บางทีเราก็ผ่านแบบ ยังไงวะแบบยังไงอะ ฟุกฟุกมานะผ่านอะเออผมก็ผ่านแบบฟุกฟุกมานะบางทีมันก็ได้โอกาสบ้างไม่ได้โอกาสบ้างนะ ใครที่เล่นบ่อยนะครับ จะรู้เลยเนาะบางทีเราอาจจะไม่ได้เล่นเก่งนะ เราเล่นบ่อยมันอาจจะเข้ามือไปเองนั่นเองนะครับ ก็อยู่ที่แผนด้วยเนาะเออใครเลือกแผนใดแผนหนึ่งมานะครับ ก็อาจจะแบบว่าสวนได้เร็ว อือหือ ไป สวย สวย สวยหาอะไรล่ะ ไม่เอาบอลนะหูมันแดงแล้วครับทุกคน ผมต้องรีบเปลี่ยนตัวละ เดี๋ยวถ้ามีอีกอีกครึ่งหนึ่งก็น่าจะต้องเปลี่ยนนะทุกคน เปลี่ยนเป็นบางตัวนะ อุ้ยอุ้ยฟาวฟาวฟาว ฟาวอ่ะอืมโอเค ไม่ต้องฟาวหรอก ฟาวมันเสียเวลาไอ้น้องไม่ต้องฟาว เฮ้ยวิ่งขึ้นมาเลยแม็กตี้อยู่ไหนวะ โอ้โห อะไรครับเนี่ย โหลงจัดอะ โหน่าจะต้องต่อครับทุกคนโอ้โหต่ออีกแล้วเหรอ ขี้เกียจต่อมากเลยครับทุกคนมา ต่อต้องต่อครับโอ้โหเจอทีมตึงนะ ต่ออีกนั่นเองนะครับ อีกสองครึ่งเนาะ โอ้โหมันแดงเถือกแล้วนั่นเองนะครับ ผมไม่รู้จะเปลี่ยนอะไรแล้วนั่นเองนะครับนะทุกคนผมขอเอาเคนะครับ มาเล่นแทนสักหน่อยแล้วกันนะ เออเป็นเก้าสิบสองเนาะก็ไม่เป็นไร ผมไม่มีตัวจะเปลี่ยนนั่นเองนะครับนะ กองกลางมันก็เริ่มแบบร่อยหล่อนะทุกคน มาครับดูอีกต่อยาวๆนะทุกคน ก่อนที่คลิปมันจะจบก็ขอยิงสักลูกหนึ่งได้ไหมอืมเคนวิ่งไวมาก เดี๋ยวขอดูก่อนแล้วกันนะครับนะ เผื่อบางทีอาจจะฟุกยิงได้เนาะ อาจจะยิงให้ท่านท่านผู้ชมได้ดูบ้างนะครับคลิปนี้ แต่บอทมันก็เล่นดีเหลือเกิน ผมยอมรับมันนะ โอ้โหดูครับนะ โอ้โห ให้ตายสิ สวย โอ้โหไม่ได้บอลเลยอะโอเค เรายังได้ทุ่มนะทุกคน ทุ่มปะ ทุ่มดิ โอเค ได้ทุ่มครับทุกคน โอเค ตัวโล่งอย่างนี้ก็เสร็จเลยครับ โอ้โหมันไม่ถึงเราเลยวะทุกคน โอ้โห วิ่งดิ วิ่งหน่อย วิ่งหน่อย ไป โอ้โห ผมเสียดายนะครับ ฟันไดมันไม่ตัน เก้าสิบเก้า นะทุกคนเนี่ยดูดิ แล้วมันหมดหลอดโคตรเร็วครับ เฮ้ย วันนี้ทำไมดวงมาจังวะทุกคน เออ มันจะเข้าหลายลูกมากนะ แต่มันไม่เข้าเลยนั่นเองนะครับนะ บอทมันยิงผมไม่เข้าหรือไงวะวันนี้ หรือผมมีประตูดีวะ โอ้โหผมจะส่งแม็กซี่เฮ้ย ผมจะส่งแม็กซี่สักหน่อยโอเค สงสัยจะต้องยิงลูกโทษนั่นเองนะครับนะทุกคน ผมไม่ค่อยอยากยิงสักเท่าไหร่นะทุกคนนะบอทมันแบบว่ามันรู้ทางเรานะ ยังไงเราก็แพ้บอทอยู่ดีนั่นเองนะครับนะ มีใครชนะบอทหรือหรือเปล่าครับทุกคนก็ลองคอมเมนต์มาได้นะ ตัวเป้ ทางที่ดีนะครับเราชนะมันในเกมเลยดีกว่านั่นเองนะครับ อย่าไปชนะมันในจุดโทษเลยนะ แม่งเสียเวลาสุดๆครับทุกคนเหมือนเล่นไปแล้วก็แพ้อยู่ดีนะ โอ้ <coughs> โหเสียงแหบเลยครับทุกคนสิบกว่านาที ไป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 เออกัน กันไว้กันไว้ยิงลูกโทษก็ดี มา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  ปึ๊บ ทุ่มเลยแล้วกันเสียเวลา มาดิ แม็กซี่มาดิยิงก่อนแล้วกัน โอ้โหว่าแล้วมันต้องยิงไม่เข้า ประตูแม่งโคตรโหด โหไม่ได้บอล ครองบอลอยู่แท้ๆไม่ได้บอลได้ไงวะโอเคสวยกองหลัง กองหลังเรายังไม่หมดนะ โอ้โหไอ้เหี้ยตัวนี้หมดเลยว่ะ โอเคครับต้องยิงลูกโทษนั่นเองนะครับนะทุกคนอ่ะ เดี๋ยวมาดูผมยิงลูกโทษสักหน่อยแล้วกันนะนั่นเองนะครับนะว่าบอทมันจะโหดแค่ไหน ยังไงผมก็ต้องได้ยิงลูกโทษกับบอทละใครที่ ยังไม่อยากดูต่อนะก็กดข้ามได้เลยนั่นเองนะครับนะทุกคน มา ขวามา ยังไงก็ขวาโอ้โหดูดิครับมันเดาทางถูก อ่ะมาดูผมแล้วกันนะครับว่าผมจะ เดาทางมันถูกหรือเปล่า ผมว่ามันยิงตรงกลางไปผมไม่กดแล้วกัน โอ้โหดูดิครับ อ่ะทุกคนดูนะอ่ะ เดี๋ยวผมจะไปขวาอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับนะ อ่ะดูดิครับว่าผมจะยิงมันเข้าหรือเปล่า โอ้โหดูดิครับทุกคน โอ้โหแม่ง อ่ะ อ่ะเดี๋ยวผมจะ ไปซ้ายแล้วกัน ดูซิมันจะไปมันมันต้องไปขวาหรือไปนั่นไง มันต้องยิงตรงกลางหรือไม่ต้องขวาครับทุกคน อ่ะถ้าผมยิงไม่เข้า ผมแพ้ครับทุกคน ขอยิงตรงไหนดีวะ อ่ะ ไปที่เดิม โอเคครับผมยิงเข้าเว้ย เออเป็นยังไงครับทุกคน อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอีกหน่อยครับอีกหน่อย ผมว่ามันต้องมาที่เดิมขวา โอ้ตรงกลาง โหไอ้บอทเอ้ยมึงรู้ดีกว่ากูแน่นอน ซาร่ามา เอามาซ้ายมั่ง เรียบร้อยฮะ บอกแล้วครับว่าบอทมารู้กันเองครับทุกคน อ่า ทางที่ดีเราชนะในเกมดีกว่านั่นเองนะครับ ชนะจุดโทษเนี่ยมันชนะยากแบบ แทบจะไม่มีโอกาสชนะเลยนั่นเองนะครับ วันนี้ก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ขอบคุณนะครับที่ดูจบนั่นเองนะครับทุกคน ก็แพ้ลูกโทษไปนะครับ สามหนึ่ง นั่นเองนะครับ วันนี้ก็ไปละบ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าครับ